ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็ยังอยู่กับการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองอยู่เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่สามแล้ว อันนี้ก็เป็นคลิปที่สามเช่นกันนะคะ สูตรสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะ วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วบอกข่าวดี การแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองนะคะ วิธีแรกที่เราเรียนไปเนาะ แยกสองวงเล็บ วิธีที่สองก็คือกำลังสองสมบูรณ์ และวิธีนี้วิธีสุดท้ายก็คือผลต่างกำลังสอง สูตรมันนะคะ มันจะเขียนอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จะแยกออกมาเป็นวงเล็บที่หนึ่งก็คือเอาหน้าบวกกับหลัง วงเล็บที่สองจะเป็นเอาหน้าลบกับหลัง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ง่ายมาก keyword ของมันก็คือมันจะมีแค่ลบอย่างเดียวแล้ว มันจะไม่มีตัวอื่นแล้ว มันจะเป็นแค่ลบอย่างเดียว อ่ะเรามาทบทวนคำว่ากำลังสองก่อน หลายๆคนน่ะจะชอบเข้าใจผิดเนาะ กำลังสองมันหมายถึงเลขตัวนั้น เลขที่เหมือนกันเนาะคูณกัน อย่างเช่น สองยกกำลังสองเนี่ย มันก็จะถูกเขียนให้เป็นอะไรลูก สองคูณกันสองตัวใช่ไหมคะ มีค่าเป็น สี่ ถ้าสามกำลังสองล่ะ ก็คือสามคูณกันสองตัว สาม สาม เก้า หลายคนจะชอบชอบตอบว่าสามกำลังสองได้หก มันไม่ใช่สามคูณสองนะคะ มันคือสามคูณกันสองตัว ได้เก้า สี่ล่ะ ก็สี่คูณสี่ได้สิบหก สิบกำลังสอง ได้เท่าไหร่ คิด อย่าบอกนะว่ายี่สิบ มันคือสิบคูณสิบใช่ไหมคะ ต้องได้สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสองอะ ได้สองร้อยหรือเปล่า มันคือหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยต้องได้ หนึ่งหมื่น และถ้า x กำลังสองล่ะ ก็คือ x คูณอยู่กับ x แค่นี้เอง ถึงมันจะเป็นตัวแปร มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันยกกำลังสองก็คือตัวนั้นคูณกันนั่นเอง ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องการแยกตัวประกอบ ทำไมครูต้องมาทวนกำลังสอง เพราะว่านักเรียนต้องจัดรูปให้มันอยู่ในรูปกำลังสองก่อน นักเรียนดูสูตรนะคะ มันใช้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง นักเรียนต้องจัดทั้งหน้าทั้งหลังให้อยู่ในรูปกำลังสองก่อน อ่ะอย่างเช่นข้อแรก จงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบสี่ เห็นไหมมันจะขั้นด้วยเครื่องหมายลบอย่างเดียวเลย พอ x กำลังสองลบสี่ มันยังไม่เข้าสูตรอะถ้าจัดรูปจริงๆ มันต้องจัดให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ใครจะลืมกันลืมอะไรเขียนได้นะคะ เขียนสูตรออกมาก่อน ทีนี้หน้ากำลังสอง นักเรียนดูตัวหน้าของเรา ตัวหน้าของเราคือ x มันยกกำลังสองแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็คือหน้ากำลังสองแล้ว เครื่องหมายลบก็ลบเหมือนเดิม แต่ทีนี้หลังต้องใช้กำลังสองใช่ไหม แต่ตอนนี้เรากำลังสองหรือยัง ยัง เราต้องไปทำหน้าที่ในการจัดไอ้เจ้าสี่เนี่ยให้อยู่ในรูปกำลังสองก่อน เจ้าสี่นี้มันก็คือใคร สองกำลังสองใช่ไหมคะ ดังนั้นจากสี่ครูจะเปลี่ยนให้เป็นสองกำลังสอง ถ้าเกิดเปลี่ยนแบบนี้แล้ว นักเรียนจะได้ว่าอะไร หน้าของนักเรียนคือใคร หน้าของนักเรียนก็คือครูเคยพูดแล้วเนาะ หน้ากำลังสองคือ x กำลังสองใช่ไหมคะ ดังนั้นหน้าเฉยๆ ตัดกำลังสองทิ้งไป หน้าเฉยๆต้องเป็น x หลัง หลังกำลังสองคือสองยกกำลังสองใช่ไหม ดังนั้นหลังเฉยๆต้องเป็นสอง ดูตามสูตร ถ้าเราจัดรูปว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้ว เวลาเราแยกตัวประกอบหรือแยกออกมาปุ๊บ มันจะได้เอาหน้าบวกหลัง หน้าก็คือ x บวกสอง คูณ x ลบสอง แค่นี้เองเสร็จแล้ว ไม่ยากเลยเห็นไหม เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในทุกๆเรื่องเลยด้วยซ้ำเนาะ ลองดูนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูเอาตัวอย่าง อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้ จงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบเก้า วิธีการแรกเลยก็คือเราก็ต้องจัดรูปใช่ไหมคะ เราจัดรูปก่อน เพราะว่า เราต้องจัดให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง อ่ะ ข้อนี้ยังเขียนสูตรให้ก่อนนะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง นี้ หน้ากำลังสองตัวนี้หน้าของเราคือ x มันยกกำลังสองแล้ว สบายแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย แต่หลังเจ้าเก้าเนี่ย เจ้าเก้ายังไม่ยกกำลังสองเลย เก้าเราเปลี่ยนให้เป็นอะไรกำลังสอง สามกำลังสองใช่ไหมคะ สามกำลังสอง ดังนั้นหน้าของเราคือ x หลังของเราคือสาม ก็เปลี่ยนเป็น x บวกสามคูณอยู่กับ x ลบสาม เสร็จแล้ว อ่ะลองข้อนี้ จัดรูป ไม่ต้องเขียนสูตรแล้วเนาะ อ่ะจัดให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบ เห็นไหม ยังไงต้องคั่นด้วยลบ เพราะมันใช้คำว่าอะไร ผลต่าง แต่ว่าพอแยกมาแล้ววงเล็บหนึ่ง <coughs> วงเล็บหนึ่งจะเป็นบวกแล้วก็วงเล็บหนึ่งจะเป็นลบ หน้ากำลังสอง สิบหก นักเรียนท่องไปสุดคูณอะไรเอ่ยคูณกันได้สิบหก สิบหกอ่ะมันคือสี่คูณสี่ใช่ไหมคะ ต้องเอาเลขที่เหมือนกันคูณกันเนาะ มันก็คือสี่กำลังสอง เนี่ยสิ่งที่ครูกังวลก็คือนักเรียนจะ ชอบลืมว่าอะไรยกกำลังสองได้เลขพวกนี้ นักเรียนต้องคิดดีๆนะคะ ก็คือสี่กำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลัง x บวกสี่ คูณอยู่กับ x ลบ สี่ ง่ายไหม เห็นไหมบรรทัดเดียวตอบได้ละถ้าเกิดเอาอีก จงแยก ตัวประกอบของ อ่ะ สี่ x กำลังสองลบเก้า อืม อันนี้จะยากขึ้นมานิดนึง ก็ต้องจัดรูปอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม แต่ข้อนี้สิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือ x ข้อข้อข้อที่ผ่านมามันจะเป็นไง เป็น x เฉยๆ เห็นไหมคะ แต่ข้อนี้ของครู x ของครูต้องมีเลข มีเลขสี่เข้ามาแล้ว มีเลขสี่เนี่ย ครูถามว่าตอนเนี้ยนักเรียนยกกำลังสองแค่ตัว x หรือยกกำลังสองทั้งสี่ด้วย พูดไปแล้วเนาะเรื่องกำลังสองสมบูรณ์ว่า ถ้าเกิดมันยกกำลังสองอยู่แค่ตรง x มันก็คือยกกำลังสองแค่ x สี่ยังไม่ได้โดนยกกำลังสองด้วย ดังนั้น สี่ x กำลังสองอะนักเรียนต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปทั้งหมดกำลังสองให้ได้ก่อน สี่คือสองยกกำลังสอง ใช่ไหมคะ สี่เนี่ยคือสองยกกำลังสอง x กำลังสองก็ยังคงอยู่ ถ้าเกิดต่างคนก็ต่างยกกำลังสองเราจะเขียนได้ว่า สอง x ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะ นี่เจ้าปัญหาคือตัวนี้ เพราะมันยังไม่ยกกำลังสองนักเรียนต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของกำลังสองก่อน ดังนั้นข้อนี้นักเรียนจะถูกตัวหน้าตัวหน้าของนักเรียนจาก สี่ x จะต้องเป็น สอง x ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบเก้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นกำลังสองเหมือนกัน เพื่อให้เข้าสูตรนะคะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเห็นไหม ดังนั้นหน้าของนักเรียนข้อนี้ จะไม่ใช่ x แล้ว มันจะต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็น สอง x และหลังของนักเรียนก็คือ สาม ก็จะเป็น สอง x บวก สาม คูณ สอง x ลบ สาม นี่คำตอบ โอเคนะ อ่ะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้ว จงแยกตัวประกอบของ เก้า x กำลังสองลบยี่สิบห้า เห็นไหม ตอนนี้หนูยกกำลังสองแค่ x หน้าของหนู หนูต้องจัดให้เป็นมีวงเล็บอะทั้งหมดกำลังสองก่อน ดังนั้นจาก เก้า x กำลังสองต้องเปลี่ยนให้เป็นสามกำลังสองคูณอยู่กับ x กำลังสองใช่ไหมคะเก้าก็คือ สาม x กำลังสอง ถ้าทั้งต่างคนต่างยกกำลังสองหนูสามารถเอาวงเล็บมาคุมมันได้เลยให้เป็นทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ ดังนั้นหนูจัดรูปก็เลยกลายเป็น สาม x ทั้งหมดกำลังสอง ลบยี่สิบห้าคือห้ากำลังสองใช่ไหมคะห้า ห้า ยี่สิบห้า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าคือ สาม x บวกหลัง คูณ สาม x ลบ ห้า อย่างนี้ เสร็จแล้ว เนาะเรื่องนี้ไม่ยากแล้วก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองในระดับชั้นม สอง.